มาครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ พร้อมแล้วไปกันเลย เข้ามาครับเราจะเจอตู้ปลาขนาดใหญ่เลยครับ จะมี ปลาเทโพ ปลาบึก ปลาดุก และเทลเฮ้ยใช่ไหม ทำไมเลยนะครับ ปลาบึกครับตัวเบลเลอร์เลยครับตัวใหญ่มากครับ ดูปลาครับปึ๊บปึ๊บ ตัวใหญ่มากครับ มีครับปลาบึกเผือก ปลากระโห้ครับ นี่ ปลามีปลาหูดำครับปลาหูดำคือปลาเทพาครับ ปลากระโห้ครับตัวเลื่อยอยู่นะ พอเรามาโซนนี้ครับจะเป็นตู้ ปลาจะมีบอกนะครับนี่คือปลาม้าครับปลาม้า ปลาม้า นี่คือ ปลาแรดครับ นี่คือปลาแรดนะครับผม ถ้าเขาเรียกปลาแรดครับมันมีนอครับแต่นอไม่ใหญ่ ปลากระทาครับ ปลาแก้มช้ำ ปลากาย ปลากาย ปลาขาว ทำไมปลาเขาเป็นสีดำ เขาบอกปลาขาวขาวแต่อันนี้เป็นสีดำ ปลาขาวโอก็เจอ ทางนี้ทางด้านนี้ก็จะมีเด็กๆที่มาวาดรูป แล้วก็มาแปะไว้ในตู้ปลา อันนี้ชอบมากครับ ปลาสลิดครับผม ปลาสลิดอย่างเดียวครับ ปลากดกลับหัวครับ ทำไมกลับหัวล่ะครับ ปลากดกลับหัว นี่ปลาเนื้ออ่อน ซูชินี่อร่อยมากเลย ปลาเนื้อ ปลาเสือตอ ตอลงมาเลยโดยเป็นภาคตอ โอ้ ว่าไง ปลาบูทอง โอ้กำลังหลับเลยปลาบู ตัวไหนเอื้อยตัวไหนอ้ายเนี่ย เดี๋ยวพ่นน้ำครับ นี่ครับปลาชะโดครับ โอ้นิ่งมาก ปลาโป่งหินครับ ปลานี้ห้ามเข้าใกล้ครับมันเป็นปลาบ้าครับ
คนเรื่อง
ปลาเวียนครับ นี่ครับ เรามาอยู่ที่ กุ้งครับ มีหนึ่งตัวครับ ปลาผสม ปลาช่อนงูเห่าครับอย่าอยู่ใกล้นะปลานี้เดี๋ยวมันจะพ่นพิษใส่ครับ
ตายว่าน้อย
พอเราเดินออกมาพอหมดจากโซนนี้ปุ๊บเราก็จะกลับมาเดิน ตู้ปลาใหญ่เหมือนเดิม รอแล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้พาเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เขื่อนป่าสัก ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวครับ เปิดทุกวันนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมาเที่ยวชมกันได้นะครับ
ปุริหาปุริปุริ
ย้ายอยู่ป่า
ปุริ